ครับมาต่อกันที่ทำไมเมื่อเราเขียนตัวโปรแกรม ตัวคำนวณผลเนี่ยถูกต้องแล้วแต่ test กลับกลายเป็นว่า ไม่ไม่ถูกเลยสัก test หนึ่งนะครับทั้งทั้งที่เรารับค่ามา W รับรับค่า L มาแล้วก็เขาแสดงผลไอ้โทษทีเขาคำนวณประมวลผลถูกต้องแล้วแสดงผลก็ถูกต้องแล้ว ทำไมตัวโปรแกรมถึงบอกว่าผิดทั้งสามเคสนะครับ ตัวโปรแกรม elab เนี่ยนะครับมีหลักการในการตรวจ ง่ายๆเลยก็คือ เขาจะเอาตัว test ของเราเนี่ยนะครับตัว test ตัวเนี้ยพวกเนี้ยนะครับ ใส่เข้าไปในโปรแกรมที่เด็กเขียนมานะ แล้วจากนั้นดูผลลัพธ์ ว่าเหมือนกับตัวโปรแกรม ของคุณครูหรือไม่ เขาก็จะเอาตัวเคสตัวเดียวกันเนี่ยไปใส่ แล้วก็ ประมวลผลมาว่าแสดงผลเหมือนกันไหม ไอการแสดงผลเหมือนหรือไม่เหมือนเนี่ยนะครับ มันมีเงื่อนไขนิดหนึ่งซึ่งเป็นเงื่อนไขสำคัญเลยนะ ก็คือมันต้องถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ย้ำว่าถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า ถ้าเราพิมพ์ตัวใดตัวหนึ่งผิดไปอ่ะยกตัวอย่างเช่น ผมบอกว่า ผมจะพิมพ์แบบนี้นะ แบบนี้เลยนะครับแล้วก็พิมพ์เปลี่ยนเป็น W แล้วผมพิมพ์เป็น W ตัวพิมพ์ใหญ่ นะผมพิมพ์เป็น W ตัวพิมพ์ใหญ่ผมลองส่งใหม่ เห็นไหมฮะเขาจะขึ้นเครื่องหมายอีกเครื่องหมายนึงขึ้นมาเป็น C นะครับ C หมายความว่า จริงๆมีหลายตัวเนาะมี C มี S นะครับ C ก็คือจริงๆมันถูกแล้วแต่ว่ามันมีข้อมูลบางอย่างไม่ตรงกัน นะครับมีข้อมูลบางอย่างไม่ตรงกันอ่ะหรือ ในกรณีแบบนี้ครับ พิมพ์เป็น W แต่ติดกันไม่มีช่องว่าง ก็จะขึ้นเป็น S เห็นไหมครับแสดงว่าข้อมูลถูกแล้วแต่มีอะไรบางอย่างผิดไปเล็กน้อย นะครับประมาณนี้ นะครับถ้าเป็นแบบเมื่อกี้นี่ ไม่ได้เลยนะครับอย่างเช่นสมมุติแบบแบบเนี้ยนะครับ ผมใส่แล้วก็ไม่ได้ใส่ W ตัวอักษรไม่ครบนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะ P นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณครูตั้งโจทย์ ต้องพยายามให้ เด็กนักเรียนเนี่ยเดา คาดการณ์คำตอบที่จะกรอกลงไปหรือตัวหนังสือที่จะกรอกลงไปเนี่ย ได้ด้วยนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเวลาคุณครูตั้งโจทย์ขึ้นมาแล้ว ไม่ ไม่ guideline ให้เด็กเลยเนี่ยนะครับ เด็กจะพิมพ์อะไรออกมามั่วหมดเลย นะครับ ทีนี้คำถามก็คือ สมมุติว่า เด็กนักเรียนเปลี่ยนตัว ตัวแปรได้ไหมชื่อตัวแปร ในที่นี้เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นโจทย์แบบนี้ไม่ได้ เนื่องจากว่าเราตั้งชื่อตัวแปรไว้แล้ว ว่าเป็น W ตัวนี้เราเปลี่ยนไม่ได้เห็นไหมครับ ตรงนี้เราเปลี่ยนไม่ได้ แต่ในกรณีที่ สมมุติว่า ตรงนี้ผมไม่เอาเลยนะครับ ผมไม่ ไม่ใส่ตัว test ไอ้ไม่ไม่ใส่ตัว ตัวตัวเจาะรูเลยนะครับ แต่ผมมาใส่บรรทัดนี้ทั้งบรรทัดเลย นะ ผมมาใส่บรรทัดนี้ทั้งบรรทัดเลย แล้วก็ผมก็ยัง จะเก็บให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะใส่ตัวนี้ทั้งบรรทัดเลยเนาะแล้วผมก็ยังเปิดช่องว่างตัวของการประมวลผลไว้ด้วยเนี่ยนะครับ ผมจะสามารถที่จะ พิมพ์ตัวแปรเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับ งั้นตัวนี้ก็ W คูณ Z นะครับส่งคำตอบ อ้าวผิดแฮะ อ๋อผิดสิเพราะว่าเรา เราแสดงผลไม่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมฮะ ผ่านหมดเลยเนื่องจากว่า ตัวแปรเนี่ยไม่ได้เป็นตัวอะไรสำคัญเลย นะครับ elab จะตรวจจาก การแสดงผล นะครับเป็นใหญ่ เพราะฉะนั้น process ด้านในเนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่สนใจด้วยซ้ำว่า process อย่างไร แต่ถ้า test มาได้ถูกต้อง ตัว โจทย์สามารถที่จะ โทษทีตัวโปรแกรมที่เด็กเขียนสามารถแสดงผลออกมาได้เหมือนกับตัว test ที่คุณครู ใส่เข้าไปเนี่ยนะครับก็จะสามารถแสดงผล P ได้ นะครับคือผ่านทุกตัวได้ นั่นหมายความว่าถ้าสมมุติเกิดคุณครูให้เด็กรู้กรณีทดสอบ นะและคุณครูขี้เกียจพิมพ์กรณีทดสอบครูพิมพ์กรณีเดียวแล้วเด็กยังรู้ตัวกรณีทดสอบเนี่ยนะครับ นั่นหมายความว่า เด็กรับ input เข้าไปไม่ต้อง process อะไรเลยแล้วก็สั่ง print เขาก็สามารถสั่งผ่านได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณครูต้องระวังให้ดีเรื่องนี้นะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับที่เราต้องระวังมากๆเลยก็คือ ตัวโปรแกรม elab เนี่ย ไม่สามารถประมวลผลคำตอบที่มันไม่คงที่ได้ นะครับไม่สามารถประมวลผลคำตอบที่มันไม่คงที่ได้ ยกตัวอย่างเช่น มีโจทย์บอกว่ามีนักเรียนอยู่สามคนนะครับ แต่ละคนได้เงินมาไม่เท่ากันในแต่ละวัน แล้วก็วงเล็บให้เด็กไปบอกว่า เป็นการแรนดอมค่าตัวเลขจากศูนย์ถึงร้อยคำถามคือ ถ้าซื้อขนมห้าบาท เด็กทั้งสามคนจะมีเงินทอนคนละกี่บาท ไอ้อย่างเงี้ยครับ ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยนะครับ ถามว่าทำไมถึงไม่ได้เลย เพราะเมื่อเราใส่ input เข้าไปนะ input เข้าไป แม้ว่า input จะเปลี่ยนได้ก็ตามเนี่ยนะครับ เราใส่ input ห้าบาท ห้าสิบบาท เก้าสิบเก้าบาท นะ เราใส่ input เข้าไป แต่ตัวตั้งเนี่ยนะครับ มีการ random มา เพราะฉะนั้นตัวคำตอบก็จะมีผลลัพธ์ที่มีผลต่อการ random นั้นๆ ตัว elab จะไม่สามารถตรวจได้ แต่ในกรณีเดียวกัน ถ้า ถ้า เราสามารถสั่งให้มัน random จากโจทย์เมื่อกี้เลยเนาะ เรารับเงินมาเป็น random แล้วเราซื้อขนมใส่ตัวราคาสินค้าเข้าไปนะ แล้วคำตอบบอกแค่ว่าเพียงพอหรือไม่เพียงพอ ไอ้อย่างเงี้ยครับ ตรวจได้ อย่างนี้ตรวจได้ แม้โจทย์จะต้องใช้คำว่า random เข้ามาก็ตามนะครับ แต่ผลลัพธ์แสดงผลมา fix ได้นะครับ แสดงผลมา fix ได้นะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ แต่จริงๆแล้วเมื่อกี้ก็ ก็เสี่ยงเนาะ ก็ยังสุ่มเสี่ยงอยู่ เพราะว่าพอ random มาแล้ว อาจจะ random ค่าน้อยนะ เราใส่ ห้าสิบ ไป random ค่าน้อย ก็อาจจะไม่พอนะครับ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะพอก็ได้นะครับ แม้ใส่ตัวเลขเดิมเนาะ เอาเป็นว่าถ้าคำตอบมัน fix ได้ แม้คำสั่ง random ก็ใช้ได้ก็แล้วกันนะ ทั้งนี้นั้นรวมถึง Elabsheet เนี่ยนะครับ มีข้อดีมากๆอันนึงก็คือรวมถึงการ import ได้ด้วยนะ การ import library อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ library พื้นฐานเนี่ย อาจารย์เขาบอกว่ารองรับเกือบหมดแหละนะครับ นอกจาก library อะไรที่มันไม่ค่อยมีคนใช้กัน ถ้าเป็น library พื้นฐาน library math library graph graph ได้เปล่า graph ไม่แน่ใจ <laughs> graph ไม่แน่ใจแต่ math ได้แน่นะครับ อ่า library พื้นฐานอย่าง math อย่างอะไรพวกเนี้ยนะครับ คือได้แน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นตัว elab เนี่ยนะครับ ผมว่าสามารถที่จะทำอะไรได้เยอะเลยนะครับ ที่ช่วยในการในการจัดการเรียนการสอน เอาละ เหลือเวลาอีกกี่นาทีเนี่ย